สวัสดีค่ะ กลับมาพบโรงการดูดวง เย้ อย่างแรกนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ว้าว ปีนี้ก็ปีมะโรงนะคะ งูใหญ่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ผู้ศรัทธานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือว่าปุ่มตรงนี้นะคะ ถูกใจ เม้น บันทึกคลิป กดแชร์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้มาดูนะคะ แล้วก็ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ เน้นย้ำให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ รวมถึงนะคะ ใครเห็นในช่องทางใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดงหรือว่าแอปฟ้าก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขึ้นหน้าเพจช็อปตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาจ้า เปิดวาร์ปต่อนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ เป็นตัวแทนของท่านผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดูดวงประจำเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้ว โอ้โห แป๊บแป๊บผ่านไปปีหนึ่งเร็วแบบโกหกเร็วแบบไวไวเวอร์เวอร์เลยนะคะ โอเคมาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำเดือนธันวา อ้อขอโทษ ดวงประจำเดือนมกรา ดวงประจำเดือนมกราได้แก่ มกรา โอ้ สามไม้เท้า สิบถ้วย สิบไม้เท้า ว้าว ฤาษีสุดท้าย เปาะ โอ้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำเดือนมกรา ดวงประจำเดือนมกรา คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ป๊าบ แปดคะแนนเลยจ้า ให้พี่ไปเลย แปด คะแนนก็พี่ได้เดอะเบส สิบถ้วยกับ สิบไม้เท้า ไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะ อย่างแรกคนที่เกิดวันพุธนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่า จะต้องมีคำว่าทำอะไรด้วยตัวเองค่ะวันนี้ใครเกิดวันพุธนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ว่าทำด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง เน้นย้ำทำด้วยตัวเอง เพราะคนที่เกิดวันพุธคุณได้ไพ่ฤาษีนะคะ ไพ่ฤาษีคือไพ่ของการบินเดียว บินหนึ่ง เลิศ หุ้นส่วน partner ตัดทิ้ง เลิศ ไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยตัวของตัวเอง เลิศ เงินเข้ามาไหลมาเทมาแบบมหาศาลเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธและที่สำคัญคนเกิดวันพุธคุณได้ไพ่สามไม้เท้า เห็นหลังให้ don't care don't worry บอกเลยว่า mindset คนเกิดวันพุธ ทำเองคิดเอง ทำเองคิดเองเล่นเอง ทำเองคิดเองเล่นเอง ห้ามยืมจมูกใครหายใจเด็ดขาด ดวงคุณมาแล้ว ฟันตรงๆ ดวงคุณมาแล้วนะคะ ฟันแบบตรงๆเลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณได้ไพ่สามถ้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าบินเดี่ยวมันจะเกิดออร่า บินเดี่ยวปุ๊บมันจะเกิดโอ้โห moment แบบ สวยงาม moment แบบหวานเจี๊ยบ moment แบบใครๆก็ให้แสงกับตัวคุณเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเดินเดี่ยวๆเป็นนางพญา เดินเดี่ยวๆเป็นราชสีห์ดีกว่าค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ได้ไพ่สิบถ้วย ไพ่สิบถ้วยขออนุญาตแปลสองประเภทนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนิดนึงเนาะ ประเภทแรกนะคะ ใครที่เกิดวันพุธเนี่ยกำลังมี เรื่องดีๆ ภายในครอบครัวเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานมงคลงานสมรสหรืองานมั่นหรือครอบครัวปลดหนี้ปลดสินแบบฟันตรงๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณกำลังมีเกณฑ์ได้ตั้งครรภ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้น้ำหนักไปที่คำว่าปลดหนี้ปลดสินแบบ very good และที่สำคัญนะคะ ยังไม่พอคุณได้ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่สิบไม้เท้าเป็นไพ่ the best ของการงานนะคะ อย่างที่บอกว่าสองไพ่นี้ขึ้นคู่ยังไงให้ แปดจุดห้า แน่นอน และยังมาติดไพ่ตัวนี้อีก ยังไงคุณได้คะแนนไปแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคนเกิดวันพุธ ไม่ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนที่ผ่านมา สองปีครึ่ง โอ้โหเหนื่อยนะ กว่าดวงดาวจะค่อยๆโคจรทีละติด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 กว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างสองอย่างนี้เหนื่อยมากๆ แต่พอเปลี่ยนพศปุ๊บ เปลี่ยนนักษัตริย์ปุ๊บ เปลี่ยนทุกอย่างปุ๊บ ให้คุณ mindset ทำด้วยตัวเองบอกได้เลยว่าเงินไหลแน่นอน signature ในการทำบุญนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลย คือขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะ เน้นย้ำขอพรคุณพ่อคุณแม่ ขอพรพระในบ้านนะคะ จะให้โชคให้ลาภแบบฟันตรงๆจ้า ก่อนไปนะคะ คนเกิดวันพุธอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิศ